ไปเราก็มาเหลาก้านลานกันนะครับ เป็นงานก้านลานนะครับ เราก็จะเหลาเส้นตอกนะครับ หลังจากที่เราจักได้มาเราก็มาเหลานะครับ ก็ดูเหลี่ยมดูลายได้ที่ก็มาแต่งเอานะครับ ส่วนมากก็ตอนนี้ก็งานเม็ดแตงก็จะเหลาเป็นเส้นตอกเม็ดแตงนะครับ เราก็แต่งเหลี่ยมเอานะครับ เม็ดแตงนะครับ หลังจาก เราแต่งปรับขนาดได้ตามที่เราต้องการแล้วก็มาแต่งเหลี่ยมนะครับ แต่งเหลี่ยมทั้งสองด้านนะครับ เพื่อจะผมจะให้เส้นตอกผมจะส่วนมากจะเอวอ่อนนะครับ เวลาสั่นแล้วมันจะสั่นง่ายนะครับ คอนโทรลเส้นตอกได้ดีนะครับ <coughs> เราเป็นแบบเอวอ่อนเลยนะครับ แต่ว่าไม่ได้อ่อนมากนะครับ คือจะเราช่วงที่เราจะทำด้ามบางกว่า เส้นตอกด้านปลายตอกนะครับ <coughs> แล้วจะเหลาให้มันเรียวเล็กลงมาด้วยนะครับ ก็จะขูดออกแบบนี้นะครับ ได้ก็ได้แบบนี้แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เป็น จะเหลาเป็นเส้น เม็ดแตงนะครับนี่เห็นไหมครับ มันไม่ชัดนะครับ ได้เสร็จนะครับ เหลาไปเรื่อยๆครับ เส้นตอกที่เราเตรียมไว้นะครับ ที่เราจักเรียบร้อยแล้วก็มาแต่งนะครับ ตอนนี้ก็มีคิวอยู่นะครับ ที่ต้องทำให้ลูกค้านะครับ ก็หลายคิวอยู่ ประมาณ10 กว่าคิวนะครับ ที่ยังค้างอยู่นะครับ ก็ เป็นงานก้านลานนะครับ เพราะว่าผม ส่วนมากก็จะเป็นก้านลานเม็ดแตงนะครับ ที่เหลือนะครับ เพราะว่าก้านลานเพิ่งมาถึงนะครับ เมื่อวานนะครับ ผมก็เริ่มเหลาแล้วนะครับ จะเป็นก้านลานสดนะครับ ผมก็จะตากแห้งสักหน่อยเหลาๆไปก่อนนะครับเราจะทำทีเดียวนะครับ ก็จะส่งทีละหลายคู่เลยนะครับ ใจเย็นๆนะครับนาท่านใดสั่งจองมานะครับ ถึงคิวเดี๋ยวผมทักหานะครับ ถึงคิวนะครับ ไม่มีรัดคิวนะครับ จัดส่งให้ตามคิวนะครับสำหรับงานก้านลานนะครับ ใครสั่งมาก่อนได้ก่อนนะครับ ตามคิวนะครับ สั่งที่หลังได้ที่หลังนะครับ เว้นแต่ผมมีตอกนะครับ ที่นาๆไม่ได้สั่งนะครับ แต่ผมมีไว้นะครับ สั่งมาก็ได้เลยนะครับ สำหรับงานก้านลานนะครับ ถ้าเป็นงานเม็ดแตงนี่ต้องรอตามคิวนะครับ บางเส้นก็ไม่ได้นะครับ แบบนี้นะครับ ที่เราเหลาไปนะครับ ถ้า พอได้เม็ดแตงก็จะเหลาเป็นเม็ดแตงทั้งหมดนะครับ ช่วงนี้เพราะว่างานเม็ดแตงค้างเยอะนะครับ10 กว่าชุดนะครับ แต่ว่ามันก็ต้องดูที่ว่า เส้นตอกด้วยนะครับ อันไหนบางก็จะทำเป็นธรรมดานะครับ ก็ไว้เก็บไว้นะครับอันที่ไม่ได้ใช้ก็เก็บไว้นะครับ ไว้ทำเส้นตอกเก็บไว้นะครับ ปีนี้ต้องเหลาเส้นตอกเก็บไว้นะครับ จะไม่เหมือนปีที่แล้วนะครับ ปีที่แล้วทำไม่ทันนะครับ ผม ไม่มีเส้นตอกเลยนะครับ แล้วก็เหลาไม่ทันนะครับ ทั้งงานก้านลานทั้งงานไม้ไผ่นะครับ เข้ามาเต็มเลยนะครับเอาไม่ทันนะครับ ปีนี้ต้องผมจะเตรียมเหลาก้านลานไว้เลยนะครับ นะสั่งมาก็ได้เลยนะครับ ปีนี้เตรียมตัวที่จะทำเหลาก้านลานไว้แล้วนะครับ ต้องแต่งเสร็จแล้วก็มาแต่งเหลี่ยมหน่อย ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะครับ โอเค ครับนี่ก็ได้แล้วนะครับ เส้นต่อก้านลานนะครับ